มาถ่ายคลิปให้แม่
อย่าเฮ็ดโรงงาน
ให้ป้าดุ้งเบิ่งหยังสบายดีป้าดุ้งนะ
ซื้อแค่แค่เซ็ตมือแน่ก็ได้ให้มันมี
มา
แค่เซ็ตมือ
อืม
มา
แม่เช็ดมืออยู่นี่
อยู่ในหันหันปั๊มให้มันมีอีดอกน้อยๆจังซี่
จ้ามามามาถ่ายคลิปให้แม่เอาแม่สิสบายดีป้าดุ้งเนี่ย อ่ะถือโทรศัพท์
เอากะเอาขาตองกอกมา
โอ้ยเอื้อยถือให้แม่นี่ข้าวเดียว
อืม
หันเด็กขาของตอง
โอ้ยเบาบ่ฟังจังหน่อยสิถือไปเสียได้บ่ได้ เอาเด้อเด้ออู้กระปอมผู้ สบายดีปะดุ้ง สบายดี
สวัสดีปะดู
อีดาเฮ็ดหยัง
อีหลาบ่ได้เฮ็ดหยัง อีหลาสิไปเอาขาตั้งกล้องให้แม่บ้าน
บ่ป้าดุ้งบ่เห็นขาตั้งกล้องต้องถือกล้องให้แม่อะ เบิ่งแม่สิกางมุ้งให้ป้าดุ้งเบิ่งนี่ เบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮาผลิตเออเฮ็ด หม่อง เฮ็ดไส้กรอกใหม่เนาะ ก็คือมาเฮ็ดอยู่แพะเฮาเนาะพี่น้องอยู่หาดเฮือนน้อย
เอาแม่ยายจะเป็นหยังสีดำดำค่ะ
มุ้งอันนี้ใหม่ หม่องนะหอยไส้กรอกเนาะพี่น้องไม้หอยไส้กรอกเฮามันใหญ่โพด
เป็นหยังสีดำดำเห็นไหมยาย
บ่ได้เป็นหยัง
มันใหญ่โพดต้องหาไม้น้อยกว่านั้น
เอา นี่ไง ค่ะ คือจะเป็นไง
นี่มุ้งหม้องล่าง
ใหญ่ก็อย่ามันพอดีแต่นี่เด้กลางนี่เด้
จาน โอ้ยแม่ผู้กลางบ่อนผู้มันจังไกลบ่อนนี่สิปรุง ปรุงแล้วเอาไปไว้พู้น นี่เฮาสิ เอามุ้งมากางเนาะพี่น้องตอนทำอิฐว่าสิแยงเอาแยง
เฮ็ดบ่เนาะ
เอามุ้งซักแล้วเด้อมุ้ง
คือเฮ็ดบ่เนาะ
เฮ็ดบ่อนกลาง อันนั้นเนาะพี่น้อง
เฮ้ยคือเฮ็ดบ่เนาะ
กลางแมงวันเนาะพี่น้อง เพราะว่าการเฮ็ดไส้กรอกนี่มันมีแมงวันเนาะพี่น้องแมงวันหลาย
คือเฮ็ดบ่เนาะ
มัน สกปรกเนาะพี่น้องมีแมงวัน
คือเฮ็ดบ่เนาะ
แมงวันมันก็ตอมมันก็ บินมาใส่เนาะมันคาวเนาะพี่น้อง
หาเบิ่งไว้คันเฮาเซากะอันเฮ็ดเด้อก็
เออเซาเฮ็ดแล้วก็กู้
กู้
ถ้ามีว่าสิเอาผ้าแยง ดึงใส่ลวดติให้มันเข่งให้มันกว้าง นี่มัดลวดใส่นี่แม่นี่ตัวนี้หมองเก่ามัน แล้วก็ดึงใส่ให้มันให้มันเข่งๆ
ดึงอยู่ดอกมันหักสูงขึ้นนี่มันสูงนี่
สูงก็ย่างมัน
อันเด้มันบิดนั่นน่ะ
โอ้
อันเด้มันบ่ยะ
ถ้าเอาแนวตอกเอาก็ได้หันตัวนั้นมันสูงโพด
เออสิหาบ่อนตอก ตอกให้มันพอดี
นี่พี่น้องสิเฮ็ดอยู่ในมุ้งเอาเนาะมันจัง สะอาด แล้วสิจิกตีนมุ้งใส่สาดใส่นี่ ผู้ใดสิเข้าก็ ผู้ใดสิเฮ็ดก็เข้าในมุ้งเอานะ บัดเฮาสิมัดเฮาก็เข้าในมุ้งเอา
เอาต่ำนี้สูงต่ำ
เออมันสิก้มโพดแท้ติเฮ้ย
บ่ได้ก้มดอก ตอนเฮานั่งเอาข้าวต้มเข่า
ถ้าได้ผ้าแยงเขียวก็ดีได้พี่น้อง หัดมันยากมุงเนาะยากดึง
ถ้าแยงเขียวก็เอามาเย็บแบบนี้คือเก่าสี่เมตร
ผ้าแยงเขียวก็แฮ่งสำบายได้เนาะ
ใหญ่บ่เฮ็ดดอก
หยิบให้มันกว้าง
นี่เย็บแบบหมกเย็บต่อกันจังซี่
พัดลม
เออ
ก็เย็บสี่เหลี่ยม
บ่เฮ็ดดอกพัดลมฮะ
แต่ก็มากลางเวลาเฮาเช้าแล้วเฮาก็กุนี่เฮ็ดแบบนี้
เนาะ
มันสิสูงกว่ากันตัวผ้าแยงเขียว
มันสิได้มันสิกว้างกว่ากันเนาะ
อืมแต่ว่าซื้อเป็นไม้เอา
ซื้อเป็นไม้ละเท่าไหร่
ไม้ แมตตัวแมตมันกว้างโดดหั้นเด้สี่เมตร
อืม
อัดยาวหันบ่เว้าแล้วเฮาบ่เอา ตัดเอาครึ่งจังซี่นะ
อืมซื้อผ้าแยงมา
คันเขาขายให้ข้อยย้านแต่เขาบ่ขาย
หยิบเป็นสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้อง นี่สี่เหลี่ยมเบิดห้องนี่ก็ได้นี่ ผาดขึ้นนี่ หรือว่าเอากว้างกว่านั้นก็ได้
บ่เย็บแบบนี้เอามันจะง่ายเฮาเช้าเฮ็ดเฮาก็ กุโดด
หยิบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้อยอยู่ในก็แฮ่งคักนะแมงวันจั่งบ่ตอม
หอยเอา
เฮ็ดไม้กาดอยู่ในคักนะ แมวบ่เข้าหมาบ่กัดก็คักคือกันนะ ห้อยอยู่นี่เลย เนาะ เราเฮ็ดแล้วเราก็ห้อยอยู่นี่หว่าความหมายหั้น ค่ะเราได้ผ้าแยงค่ะห้อยอยู่ในโลดมันก็ สำบายแมงวันก็บ่ได้ตอมตอนเราห้อย คันสิหยิบได้ ได้เฮ็ดประตูเข้าเห็นได้เฮ็ดเรือนเลยนี่สี่ห้องนี่ เอามา
เสียงหยังแม่
แปะแปะแปะใส่แปะใส่แปะใส่ แล้วก็เฮ็ดประตูเข้า เข้าไปมัดมันก็บ่คับบ่แคบสมมุติว่านะ
นี่ไง
คันได้เฮ็ดเลย
กลางอยู่นี่แหละโอ้ย
ยากเพื่อสิตีดาด
กลางอยู่นี่
สิตีดาดฟ้าอิหยังเอ่ย
เอามันก็เอาขึ้นดาดฟ้าพุ่นเพื่อสิได้หอยไม้ตัวนี้เอาหมอยไม้หอยใส่หั้น
อ๋อ
บ่น่า
กาบหั้นเด้
แม่ใหญ่ อย่าเฮ็ดไปเลยมัน
มันก็ย่อยใส่อันนี้คือเก่าบ่สะอาด
แม่ใหญ่
เวลาเราหอยทำอิฐน้ำเปื้อนมันย่อยลง
แม่ใหญ่
พื้น มันก็ยาก
อิหยังปาน เราสิกางมุ้งเนาะพี่น้อง
มันจะหอยหันเพราะว่าเวลาหอยแมงวันมันบ่ตอม
แม่ใหญ่
อืม
ห่วย
นี่
แม่ใหญ่
ขิงค่ะซื้อมาใบผักจนมันเหี่ยวซื้อมาหลายโพด
อิหยัง
<coughs> บัดนี้สิสั่งเอาไกลๆเนาะพี่น้องผัก
อย่ากลางไปเลยเด้อ
จะบ่ได้ซื้อมาแต่ปากเซ ถ้าไปปากเซก็สิซื้อแต่หมู
กลางอยู่นี่แหละ
อืมอืม
ข้าวก็มาหุงอยู่นอกเอา นี่ ข้าว วุ้นเส้นเอามาเตรียมของอยู่นอกเบิดเนาะพี่น้องเครื่องเฮ็ดไส้กรอกเอามาออกมาพี่เบิดเนาะแยกจากครัว แป้งนัวอิหยังก็เอาออกมาไว้พี่เบิด สำบายดี ตัวนั้นเครื่องขยะขยอกประมาณนี้เนาะ สำบาย กว้างดีพี่น้อง มองนี่เบิ่งเสียเบิ่งทราบ เราก็เฮ็ดหม้องละ สามแซ่บเนาะ ห่มไว้นี่เบิดคุขี้เนาะพี่น้องเอาแนวมาห่อ สะอาดดีบ่พี่น้อง ตัวนี้ถ้ามันสมเนาะพี่น้อง โตบ่ทันสมให้เก็บไว้ล่ะ เฮ็ดโตมีแบบสมแบบบ่สมเนาะรออีก จักหน่อยจั่งสิเก็บข้าวเนาะพี่น้อง สีแลงๆเนาะ แลงๆก็สิได้เก็บข้าวแหละ มันจะเริ่มสมแห้งแหละ แลงๆ
แม่ใส่เกือบอันนั้นใส่เกือบต่อ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่เกือบต่ออ่อนข่อย
เดี๋ยวเราสิ
ใส่เกือบซ้อนข่อย
มื้อเราเฮ็ดพู้นแหละเนาะก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งบรรยากาศ
ใส่เกือบต่อข่อย
โอ้ยจะเอาไว้ใช้สะดวก อืม แดกเป็นนัวเป็นนัวน้ำตาลเนาะ ทงพริกไทย ใส่ เครื่องที่เราสิใส่นี่แหละเนาะ ตัวเราซื้อมาลงทุนขายของนี่แหละถุงทิ้ง เวลาเรามาแต่นะเราก็มาจอดรถไว้นี่โลดสำบาย แล้วรถก็จอดไว้นี่ ถือว่าบ่อนนี้เป็นหม้องผลิตไส้กรอกเลยนะ ผลิตออกขายอยู่นี่เลย อยู่กระตูบตัวนี้ เอาอันนะอิฐมาห้องหม้องล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ
เห็นโรงงานไส้กรอกอยู่นี่เด้อ
ล้าง เออ <laughs> โรงงานไส้กรอก
ผลิตโรงงาน เยี่ยม เยี่ยมธุรกิจโรงงานไส้กรอก อีสาน
ไส้กรอกอีสานนั่นแหละเนาะพี่น้องอยู่บ้านเรามันบ่มี ต้องอันนั้นเนาะพี่น้อง โอ้ยกล่องคือ อันนั้นเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณขอบใจ YouTube เนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่มี YouTube เราก็บ่ได้เฮ็ดไส้กรอกได้นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณ คนไทยเนาะ ที่เฮ็ดลงใน YouTube เนาะพี่น้องเฮ็ดสูตรเฮ็ดหยังลงให้ เป็นอาชีพเนาะพี่น้องบอกต่ออาชีพความรู้หั้นนะ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณสุผู้สุคน ขอบคุณลูกค้าเนาะ ขอบคุณขอบใจขอบใจหลายๆเนาะขอบใจลูกค้าที่มาอุดหนุนที่มาซื้อเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเบิ่งคลิปเนาะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง นี่คือก้าวแรกที่ ที่เริ่มเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก้าวแรกที่เราเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้ก็ลองเนาะพี่น้องลองผิดลองถูกลองไปเรื่อยๆหั้นแหละ แล้วก็ปรับปรุงเนาะ อันใดที่มันบ่สมควรก็ปรับปรุงเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าใส่น้ำกระเทียมดองเด้อมันจั่งแซ่บเนาะ น้ำกระเทียมดองก็บ่รู้ใส่เนาะพี่น้องใส่แบบใดมันต้องติดต่อมาส่วนตัวแหน่เด้อถ้าผู้ใดอยากให้เราเฮ็ดสูตรหั้นนะสูตรใดหั้นนะที่มันแบบว่าดีเนาะพี่น้องก็ลองติดต่อเฟซมาเด้อเดี๋ยวสิเอาเฟซขึ้นให้เบิ่งเนาะพี่น้องให้ติดต่อมา นี่เราเฮ็ดให้มันทำอิฐว่าสิสั่งมุ้งใหญ่ๆพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าย้านมันบ่มีเนาะเรามีผ้าแพรมีมุ้งก็สำบายเนาะมันโล่งดีเราเข้าไปเฮ็ดอยู่ในมุ้งมันก็ง่ายกว่ากัน เวลาอันนี้แมงวันมามันก็เข้าบ่ได้เนาะพี่น้อง หรือว่ามันมีตัวหนึ่งสองตัวเราก็ไล่มันออกจากมุ้งมันก็ง่ายกว่ากันเนาะ ดีกว่าเราสิเฮ็ดอยู่ในข้างนอกหั้นนะข้างนอกมันก็บินมาซุนเซียนซุนเซียนอยู่ เออยากนำแมงวันเนาะพี่น้องมันยากเราก็เลยเฮ็ดจั่งซี้แหละ มันก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ การเอามุ้งเอาแยงมามากวมไว้หั้นนะเนาะ มันก็ง่ายกว่ากัน นี่คือโรงงานน้อยๆ <laughs> ผู้ใดสนใจอยากเอาไปขายต่อก็ทักมาเด้อ แต่ก็ลองชิมเนาะ ส่วนหลายคนลาวเราบ่ค่อยเคยกินเนาะพี่น้อง คนลาวที่แบบว่าบ่ได้ไปอยู่ไทยหั้นนะเนาะ เขาเจ้าจะบ่เคยกิน เขาเจ้าจะบ่บ่ค่อยแบบบ่ทันได้ชินอะนะบ่ทันได้ชินกับรสชาติ บางคนบ่เคยกินเลยเนาะพี่น้อง มาลองครั้งแรกก็สิเป็นงงๆแหน่เนาะ เป็นแบบเออหยังมันมีแต่ข้าวเขาเจ้าบ่เคยกินอันนี้เนาะ ก็ลองเนาะ ลอง ลองเบิ่ง เป็นของกินเล่นเนาะ ส่วนหลายคนลาวเราสิมักเฮ็ดอาหารกินกับข้าวเนาะ เป็นอั่วเป็นหยัง เป็นอั่วหวานจั่งซี้นะ กินกับข้าวมันก็แซ่บ แต่อันนี้มันเป็นไส้กรอกเป็นของกินเล่นเนาะพี่น้อง กินกับแกล้มกินย่างเล่นเลาะตลาดคือลูกชิ้นนั่นแหละ คือเด็กน้อยซื้อลูกชิ้นกินนั่นแหละ ไส้กรอกคล้ายๆคล้ายๆแบบนั้นแหละเด้อพี่น้อง คนลาวเรา ถ้าผู้ใดซื้อไปกินเนาะ ก็แนะนำ <laughs> บอกพี่น้องเนาะ มันสิมีวุ้นเส้นกับอันนี้แหละพี่น้องปะอืมโรงงาน เดี๋ยวมื้อนี้สิออกไปส่งไส้กรอกเนาะพี่น้อง ไส้กรอกลูกค้าสั่งออนไลน์มาได้สาม สามเจ้าเนาะ สิไปส่ง สามโลนี่แหละเนาะ อันนี้เราใส่ตู้ไว้แต่เมื่อคืนนี้แหละ ช่องแข็งแล้วก็สิทดลองเนาะ ทดลองไปส่งเบิ่ง ว่ามันสิกินได้บ่ มันสิฮอดไสหั้นนะ มันสิเน่าสิบูดบ่ มันต้องลองผิดลองถูกไปก่อนเนาะพี่น้อง เราบ่ทันรู้ว่าสิส่งแบบใดเนาะ สิ สิลองส่งแบบนี้ก่อน ก็ใกล้ใกล้เนาะ มีแต่ลูกค้าทางสะหวันนะเขต ก็บ่ไกล คันส่งไกลก็ย้านมันไปบ่ฮอดดอกเนาะพี่น้อง ถ้าลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าลุ้นว่ามันสิส่งได้ส่ำใด มันสิ <laughs> ฮอดบ่หรือจั่งใดเนาะ หาวิธีพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยนั่นแหละเนาะ นี่เบิ่ง ซักแล้วเด้อ มุ้งก็ซักเรียบร้อยแล้วเด้อ หม้องใดมันเป็นรูก็ไปหยิบ เอาฝ้ายมามัด เอายางมามัดเอาก็ได้ อันเด้แม่สาย อันสายเชือก
อืมมันบ่น่ะบ่ง่ายเวลาเราแกะเราโพด มันไม่ง่าย
เบิ่ง
ยามมัดยามแกะนี่ ยามผูก
มันเจาะโพด มันต้องดึงขึ้นทางกลางมันจั่งสิหายใจโล่ง
อืม ดึงจั่งซี้นี่แหละ
เอาลวดไปดึงทางกลางลงมา
เออก็สิเอาลวดนี่ขึ้นนี่เออ
นี่ดึงกลางมันนี่ ดึงกลางมันนี่ขึ้นลวดค่ะ อ่ะดึงขึ้นเทิงจั่งซั้น หั้นเด้ก่อใส่เหล็กตะปู เอาตั้ง ตั้งมาเหยียบก่อน
ปูตอกไว้จิกเอา
เอา
พี่น้อง นี่
ได้ไหมเด็กอะ
ตีนมันนะเราจิกเอาก็ได้เนาะ เอาสาดเต็งพื้นมันก็ได้ บัดยามเราสิเข้า
อืม
บัดยามเราสิเฮ็ดอะนะ
อืม
เราก็เอาสาดจิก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 พื้นมัน
ล้มหน่อย
บ่ให้แมง บ่ให้มันอันนี้ แมงวันเข้า บ่ไหวนะแมงวันหลาย ยามนี่แมงวันแฮ่งสิหลาย
อือฮึ
จักหน่อยเฮ็ดก็สกปรกเนาะพี่น้อง
ง่าย
แมงวันตอมก็สกปรกอีก บ่เป็นตากินตาอยาก อืม
อืมเวลามัดเอาใส่
โอ้ จิสวยแท้ อืม
ก็จังสิ
อืม
กดก็กดง่าย
เด้
เออลงเลยตัวนี้ซะนิดหน่อย ได้แต่เสร็จแล้ว
ไม่ไง
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาไปใส่
เตรียมเรียบร้อยเนาะถ้า
เดี๋ยวสิเอาไปใส่แม่
มื้อใดผู้ใด จักมื้อผู้ใดสิค่อยเฮ็ดจักหน่อยก็สิไปปากเซเนาะเพราะว่าของเราเฮ็ดเบิดแล้วเด้ ถ้าตัวนี้ขายตัวนี้ออกเบิด ก็ สิอันน่ะไปปากเซใหม่เนาะพี่น้อง อืม บรรยากาศ บรรยากาศอยู่บ้าน โอ้ อืมมันก็นั่งได้สาม สี่คน สี่ห้าคน เทิงสามเทิงอันนี้ก็ ก็ย่างมัน กันยุงกันหยังอีก
นั่งได้อยู่ดอกทั้งสามทั้งหยังเขาก็หมุนใส่กัน
อืม เอาส้นสามเต็งก็ได้
เบิ่งเด็กตะปูข่อยสิตอกก็ เอาตัวนี้ไว้ ใช่เลยเด็กตะปูข่อยกันมา
ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องตอกตีนมันเนาะ ตอกแล้วก็ก่อเอาตะปูก่อ มันก็กว้างเติบเด้พี่น้อง นั่งได้บักหลายคนแล้วก็กันยุงอีกเนาะเวลาเฮา เฮาเฮ็ดนะ นั่งเฮ็ดค่ำมืดแมงไหม้แมงตอกก็บ่เข้ายุงยิงก็บ่เข้าเนาะ
อืม
เฮาเอาแนวปูสาดสาดปูพื้นมัน บ่มีแนวเข้า
แหวนขอ
เนี่ย
เออ ได้แหละพัดลมเขามาบัด
อืม
บ่ได้อึดอัดดอกโล่งอยู่
แล้วก็นั่งเฮ็ดบัดนี้ของมันขาวเนาะพี่น้อง กันแมงวัน
ไอ้วิมจะหัดน้องสัน
เจ้าเฮ็ดแล้วก็กู้ เรียบร้อยนี่บ่ยากนี่
อืม
กู้บัด
เอาไอ้วิม
ไว้หั้นแหละ เนาะตอกตีนมันเนาะ ตอกแล้วก็ก่อเอาตะปูก่อ มันก็กว้างเติบเด้พี่น้อง นั่งได้บักหลายคนแล้วก็กันยุงอีกเนาะเวลาเฮา เฮาเฮ็ดนะ นั่งเฮ็ดค่ำมืดแมงไหม้แมงตอกก็บ่เข้ายุงยิงก็บ่เข้าเนาะ เฮาเอาแนวปูสาดสาดปูพื้นมัน
อืม
บ่มีแนวเข้า
แหวนขอ
เนี่ย
เออ ได้แหละพัดลมเขามาบัดนี้
อืม
บ่ได้อึดอัดดอกโล่งอยู่
แล้วก็นั่งเฮ็ดบัดนี้ของมันขาวเนาะพี่น้อง กันแมงวัน
ไอ้วิมจะหัดน้องสัน
เราเฮ็ดแล้วก็กู้ เรียบร้อยนี่บ่ยากนี่
อืม
กู้บัด
เอาไอ้วิม
ไว้หั้นแหละ